กองบังคับการปราบปรามจับกุมนายกอบต.นาทุ่งเรียกรับเงินชาวบ้านอ้างเปิดตำแหน่งให้เข้าทำงานสุดท้ายโดนออกหมายจับศาลทุจริตภาคหกภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ผู้บังคับการปปป.มอบหมายให้พันตำรวจเอกสานุวงศ์คงคาอินผู้กำกับการสี่กองบังคับการปปป.นำทีมงานออกสืบสวนกรณีการทุจริตเรียกรับเงินเพื่อเปิดตำแหน่งให้เข้าทำงานในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยต่อมาเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปปป.นำโดยพันตำรวจเอกสานุวงศ์คงคาอินพร้อมทีมงานนำหมายจับศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหกเข้าจับกุมตัวนายณรงค์นายกอบต.แห่งหนึ่งในจังหวัดสุโขทัยเนื่องจากได้เรียกรับเงินจากชาวบ้านโดยอ้างว่าหากให้เงินกับตนตนจะเปิดตำแหน่งให้บุตรชายของบุคคลดังกล่าวโอนย้ายจากที่ทำงานเดิมมาทำงานอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลที่ตนทำงานอยู่ได้โดยกระทำการอย่างแนบเนียนมีการพูดคุยกับฝ่ายทรัพยากรขององค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อให้อีกฝ่ายเชื่อใจและยอมมอบเงินกว่า ห้าหมื่น บาทแก่ตนแต่เมื่อถึงเวลาโอนย้ายกลับไม่ได้ตำแหน่งตามที่ตกลงกันไว้เป็นเหตุให้ฝ่ายชาวบ้านที่หวังว่าจะให้บุตรของตนเองเข้าทำงานที่อบต.เกิดหัวเสียยื่นเรื่องร้องเรียนไปยังปปช.เพื่อให้ดำเนินการจนกว่าคดีจะถึงที่สุดพันตำรวจเอกสานุวงศ์คงคาอินผู้กำกับการสี่กองบังคับการปปป.ได้สอบถามผู้ต้องหาได้ความว่าเหตุเกิดตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้ต้องหารับสารภาพว่ามีการเรียกรับจริงโดยตนได้รับเงินของบุคคลดังกล่าวที่ต้องการฝากลูกชายเข้าทำงานถึงที่บ้านแต่เนื่องจากไม่สามารถที่จะเปิดตำแหน่งให้บุตรชายของบุคคลดังกล่าวได้และได้คืนเงินไปเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งการกระทำในครั้งนี้เห็นได้ว่าเป็นการทุจริตอย่างชัดเจนเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปปป.จึงได้ร่วมกันสืบสวนและทำการจับกุมโดยกล่าวหาว่ากระทำการฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อยหรือสวัสดิภาพของประชาชนหรือละเลยไม่ปฏิบัติตามหรือปฏิบัติการไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่ก่อนนำตัวส่งปปช.และส่งศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหกเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป